8 พฤติกรรมโรคไมเกรนกำเริบ วันนี้ก็จะมาพูดถึง 8 พฤติกรรมอะไรนะ ที่เป็นตัวกระตุ้น ตัวเสริม ตัวทำให้อาการของโรคไมเกรนนั้นกำเริบมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โรคไมเกรนก็ถือว่าเป็นโรคที่พบได้บ่อย ไม่ว่าจะเป็นวัยเรียน วัยทำงาน โดยมีอาการที่ทราบกันดีว่าเป็นอาการของคนปวดศีรษะที่รุนแรงกว่าอาการปวดศีรษะโดยทั่วไป ในบางรายนั้นก็ไม่สามารถที่จะลดระดับของอาการปวดศีรษะลงได้ด้วยยาแก้ปวดธรรมดา อย่างเช่นพาราเซตามอลที่เรารับประทานเวลาเราปวดเป็นไข้ จึงต้องรับประทานยาแก้ปวดที่มีฤทธิ์แรงขึ้น หรือยาที่ช่วยลดอาการปวดศีรษะที่มาจากโรคไมเกรนโดยเฉพาะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึง 8 พฤติกรรมกระตุ้นโรคไมเกรนให้กำเริบว่าพฤติกรรมอะไรที่เป็นตัวกระตุ้น ตัวส่งเสริมโรคไมเกรนให้กำเริบ อย่างไรก็ตามครับ เราสามารถที่จะป้องกันอาการปวดศีรษะจากไมเกรนได้ด้วยตนเองได้ด้วย เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือถ้าเราจะป้องกันอาการปวดศีรษะจากไมเกรนก็คือต้องพยายามหลีกเลี่ยงพฤติกรรมหรือ 8 พฤติกรรมเหล่านี้นั่นเอง ข้อแรกเลย พฤติกรรมแรกก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อย่านอนดึกหรือนอนไม่พอ ข้อนี้ก็มีความสำคัญครับ เพราะว่าคนที่มีอาการไมเกรนหรือทำให้ไมเกรนกำเริบนั้นก็อาจจะเกิดจากการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ การนอนน้อยเกินไปหรือการนอนไม่เป็นเวลา ตรงนี้ผมเคยเจอครับ ก็มีคนรู้จักที่ทำงานเป็น พนักงานบริการเครื่องบินแบบนี้เขาจะนอนหลับ ไม่เป็นเวลา แล้วก็บางครั้งก็นอนหลับไม่เพียงพอ พวกนี้ก็เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดโรค ไมเกรนกำเริบนั่นเอง 2. หากมีอาการอ่อนเพลียจากการทำงานหนัก เล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมอื่นๆ ก็ควรพักผ่อนให้หายเพลียก่อนทำกิจการหรือกิจกรรมอื่นๆต่อไป ข้อนี้มันก็จะพูดถึงว่า ถ้าเราทำงานหนักมาทั้งวัน เราเกิดอาการอ่อนเพลียแล้ว แล้วเรายังมีงานอื่นที่จะต้องทำอยู่ ก็ควรจะพักผ่อนให้หายเพลียสักหน่อย อาจจะพักผ่อนเป็นระยะเวลาสั้นๆก็ได้ หรือการนั่งสมาธิกำหนดจิตให้จิตสงบเพื่อเป็นการพักจิตพักสมองสักพักหนึ่ง ก่อนที่จะไปเริ่มดำเนินกิจกรรมต่อไปแบบนี้ เพราะพวกนี้คือแรงกระตุ้น ถ้าเราเพลียมากๆ แล้วเรายังพยายามฝืนฝืนฝืนอยู่เนี่ย อาจจะทำให้ภาวะของโรคไมเกรนนั้นกำเริบกลับมาได้นั่นเองหรอกครับ 3. หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แสงสว่างจ้าจนแสบตาเป็นเวลานานๆ เพราะเจ้าแสงสว่างที่เจิดจ้ามากๆที่ทำให้ เราแสบตาเนี่ยก็เป็น สิ่งแวดล้อมแบบหนึ่งที่จะเป็นตัวกระตุ้น ทำให้ เราเกิดภาวะโรคไมเกรนกำเริบนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือต้องหลบไปอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีแสงสว่างจ้าจนเกินไปนัก 4. ลดอาการเครียดด้วยการผ่อนคลายสมองจากการทำงานด้วยการนอนหลับพักผ่อนฟังเพลง ทานอาหารทำกิจกรรมที่ชอบ บางครั้งเนี่ยความเครียดก็เป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญในการทำให้โรคไมเกรนกำเริบได้ แล้วเราจะหลีกเลี่ยงอย่างไรกับความเครียด ความเครียดเป็นการฝึกสภาวะของจิต เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเราก็ใช้วิธีการผ่อนคลายความเครียดโดยการนอนหลับ การพักผ่อน บางคนก็ฟังเพลง ทำกิจกรรมที่ชอบ หรือรับประทานอาหารที่อร่อย ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวช่วยลดภาวะความเครียดได้นั่นเองล่ะครับ 5. ต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีเสียงอึกทึกคึกโครม เพราะเจ้าเสียงอึกทึกคึกโครมเนี่ยแหละที่จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้โรคไมเกรนกำเริบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปอยู่ในผับในเธคแบบนี้ ก็อาจจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้ โรคไมเกรนถามหาได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีเสียงอึกทึกครึกโครมต่างๆ เพื่อว่าให้เรามีจิตสงบแล้วก็ไม่ทำให้สภาวะของโรคไมเกรนนั้นกำเริบนั่นเองแล้วครับ 6. ลดการทานอาหารบางประเภทที่ทำให้อาการปวดศีรษะจากไมเกรนกำเริบ เช่น เนยช็อกโกแลตถั่วอาหารหมักดองต่างๆ คือมันมีอาหารบางประเภทนะครับที่เป็นตัวกระตุ้นหรือเป็นสิ่งเร้าที่ทำให้การปวดหัวจากโรคไมเกรนนั้นเกิดขึ้นหรือกำเริบขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจกับอาหารหรือกลุ่มอาหารประเภทนั้น เพราะกลุ่มอาหารประเภทนั้นจะเป็นตัวกระตุ้น หรือถ้าเคยรับประทานมาแล้วเกิดโรคไมเกรนกำเริบขึ้นมา ก็ต้องจดจำจดบันทึกเอาไว้ แล้วก็หลีกเลี่ยงส่วนประกอบอาหารเหล่านั้นในครั้งครั้งถัดๆไปนั่นเองแล้วครับ 7. อย่าปล่อยตัวเองให้หิวจัดหรืออดอาหารมากจนเกินไป บางครั้งสภาวะที่ทำให้เราหิวมากๆแบบนี้ก็อาจจะเป็นผลที่ทำให้เรา มีโรคไมเกรนกำเริบได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ควรจะปล่อยให้ตัวเองหิวจนเกินไป จัดสรรเวลาในการรับประทานอาหารให้เหมาะสมตามเวลาก็จะเป็นการดีที่สุด และข้อสุดท้ายครับข้อ 8 ลดการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ไวน์ เบียร์ เหล้า แชมเปญต่างๆ ซึ่งสิ่งที่มีแอลกอฮอล์พวกนี้ก็ล้วนแล้วแต่อาจจะเป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญในการทำให้โรคเป็นไปได้ครับ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 8 ข้อสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงหรือเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดไมเกรนกำเริบ เชื่อว่าหลายคนนะครับที่มีโรคของไมเกรนแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมบางอย่างหลีกเลี่ยงสิ่งแวดล้อมบางอย่างหรือ อาหารบางประเภทที่ล้วนแล้วแต่เป็นตัวกระตุ้นทำให้ โรคไมเกรนกำเริบ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำพฤติกรรมเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นตัวกระตุ้นทำให้โรคปวดหัวที่รุนแรงอย่างไมเกรนนั้นนะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งนั่นเองทั้งนี้ปัจจัยที่ทำให้อาการของโรคไมเกรนกำเริบในแต่ละรายก็ไม่ได้เหมือนกันครับต้องลองสังเกตตัวเองอยู่เสมอว่ามีอาการไวต่อสิ่งใดที่ทำให้เกิดอาการปวดศีรษะได้บ้างและก็คอยเลี่ยงปัจจัยนั้นๆแต่การลดอาการของโรคไมเกรนที่ดีที่สุดคือการพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับเพื่อทำให้สุขภาพร่างกายนั้นแข็งแรงได้ยังปกติอยู่ตลอดเวลานั่นเองแล้วครับ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ 8 พฤติกรรม ทำแล้วไมเกรนกำเริบ